สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ครับมาเชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวงานนะครับ ของดีร่องฟองซึ่งกำหนดงานจะมีวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับก็จะมีนะครับการแข่งขันมีดอีเหน็บแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งสนามนี้จะเป็นสนามที่หกนะแข่งขันมีดอย่างเป็นทางการเลยนะครับสนามใหญ่นะครับก็จะมีการแข่งขันเย็บผ้านะครับแล้วก็จะมีการตีเหล็กตีพร้านะครับให้ดูนะครับว่าที่นี่เขามีกรรมวิธีการทำมีดทำพร้าแบบดั้งเดิมยังไงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะครับตอนเย็นก็จะมีการนะครับการประกวดธิดาพร้าโต้นะครับพร้าโต้ก็คือมีดอิโต้หัวตัดนั่นแหละครับเป็นธิดาพร้าโต้นะครับแล้วก็ จะมีลำวงนะครับลำวงย้อนยุคนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูในงานนะครับ ที่นี่ร่องฟองนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ครับ จอบเสียมเคียวนะครับจอบ ตำบลที่ผมอยู่นะครับตำบลร่องฟองนะครับเป็นตำบลอุตสาหกรรมนะครับมีดพร้าจอบเสียมนะครับที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่บรรยากาศภายในงานนะครับ กำลังเตรียมงานกันอยู่นะครับ โซนเต็นท์ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับจะเป็น โซนเต็นท์ของหมู่บ้านนะครับแต่ละหมู่ก็จะมีของ ของดีของของดีแต่ละหมู่บ้านเออนะครับเอามาวางโชว์แล้วก็เอามาวางจำหน่ายกันนะครับ นี่ครับยาวเหยียดเลยนะครับพื้นที่กว้างมากนะครับ เนี่ยอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะครับมาเที่ยวมาชมดูวิถี ชีวิตของชาวตำบลร่องฟองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ซุ้มนะครับซุ้มหมู่บ้านนะครับซุ้มหมู่บ้าน ซุ้มหมู่บ้านอ่า นี่กำลังเตรียมงานกันอยู่เลยนะครับ สังเกตเห็นพร้าโต้ไหมครับพร้าโต้พร้าใหญ่ๆนะครับ นี่แหละครับสัญลักษณ์ของตำบลนะครับ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นเห็นไหมครับเสื้อ เสื้อกันหนาว ไซส์ยักษ์เลยนะครับเพราะว่าตำบลที่ผมอยู่ก็จะเป็น ตำบลที่ทำเสื้อกันหนาวนะครับเสื้อผ้ากางกงกางเกงมัดย้อมอะไรเงี้ยครับ ทำเป็นซุ้มสวยงามมากนะครับ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นเวทีน่าจะเป็นเวทีเวทีใหญ่นะครับเวทีกลางนะครับ ส่วนโซนนู้นนี่จะเป็นเวทีของรำวงนะครับรำวงย้อนยุคนะครับตรงนู้นนะครับ นี่ครับ งานใหญ่นะครับงานใหญ่นะครับอยากให้มาเที่ยวกันนะครับ อยากให้มาเที่ยวกัน เดี๋ยวผมพาไปดูโซนแข่งมีดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโซนแข่งมีด
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปถ่ายรูปไปที่ระลึกหน่อย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปครับถ่ายรูป
ส่วนซุ้มตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับเอาไว้ นั่งพักผ่อนนั่งทานข้าวนะครับใครที่มาก็ซื้อของกินที่นี่แล้วก็มานั่งทานตรงนี้ได้เลยนะครับ หลบ ร้อนหลบแดดนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยมีโต๊ะมีอะไรให้ด้วย แล้วส่วนตรงนี้ครับที่เพื่อนๆเห็นเต็นท์นะครับ เต็นท์อยู่สี่หลังนะครับ ก็จะเป็นโซนแข่งมีดนะครับแข่งขันมีด เดี๋ยวเราก็จะเอาโต๊ะแข่งขันมีดมาวางเรียงไว้ใต้เต็นท์นะครับ วันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ล้างพื้นอะไรเรียบร้อยหมดนะครับเอาน้ำมาฉีดนะครับ นี่กว้างมากนะครับโซนแข่งมีดดูครับ กว้างจริงๆครับ ตรงนู้นก็จะเป็นเต็นท์กองอำนวยการนะครับ นี่กว้างมากนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ครับ นอกจากแข่งขันมีดอีเหน็บก็จะมีการแข่งขันขว้างมีดนะครับ นี่ขว้างมีด แบบ อินเดียแดง <laughs> นะครับเป็นการขว้างมีดขว้างเป้านะครับ ก็จะมีเงินรางวัลนะครับแล้วก็มีถ้วยรางวัลนะครับ นะครับการขว้างเป้า ก็นี่แหละครับ พาเพื่อนๆมาชมดูบรรยากาศก่อนวันจริงนะครับก่อนวันจริงนะครับ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวนะครับและมาชมนะครับ ยังไงใครที่สนใจนะครับอย่าพลาดเลยนะครับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับ มามาเที่ยวมาชมกันได้นะครับโดยเฉพาะใครที่ชอบการแข่งขันมีดอีเหน็บนะครับ ก็เป็นสนามใหญ่นะครับสนามที่หกนะครับ แห่งประเทศไทยเลยนะครับ ใครสนใจก็ มาเที่ยวกันได้นะครับโอเคครับวันนี้ ขอ จบการถ่ายคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ